ความสาม
กับเตเต้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องมื้อนี้สิมาพาเบิ่ง
กับ
เพิ่นเฮ็ดเวทีใหม่กับใครนี่
แอนลำเพลิน Official
โอ้น้องแอดลำเพลิน Official
ใช่
เพิ่นเฮ็ดเวทีใหม่เด้พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เล่นเวทีใหม่ อ้าวจริงเหรอ
แทบซอก
แทบช็อกเลยเวทีใหม่ ไม่คิดว่า เออฉันจะตั้งหัวคลิปให้เธอว่าแทบช็อกเลยไม่คิดว่าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์จะมีแบบนี้ด้วยแทบช็อก
จานบินที่แรกจานบินมันโผล่ออกมาพี่น้องอันวงกลมๆนี่มันโผล่ออกมาหลาย บัดนี้เพิ่นเลยเฮ็ดเข้าไปใหม่ เฮ็ดเข้าไปครึ่งจานเลย ที่แรกนี่มันสิโผล่ออกมาเบิดเต็มจานเลยบัดนี้หยับเข้าไปใหม่ ให้มันเหลือครึ่งหนึ่ง
แทบช็อกเลยไม่คิดว่าจะมีแบบนี้ด้วยเนาะวงหมอลำอ่ะ
อืมมันหมุนได้นะนี่
ไป
จานหมุนนี่หมุนได้เพราะว่า
ให้นักร้องขึ้นนะ
มันมีล้อเลื่อนอยู่ตรงนี้ ข้างล่าง
ตอนเรามานั่นอ่ะ คิดว่าอันโต๊ะจีนเอามาไว้ให้บอสโจผู้ใดนั่งจริงอันนี้ผมคิด
<laughs>
ตอนที่เรากินเลี้ยงอ่ะ
เออ
ที่จริงแล้วไม่ใช่ที่จริงแล้วเขามาใส่เวที
ไม่ใช่ ความตอนนี้กำลังเฮ็ดใหม่พี่น้องกำลังทำใหม่ เอานี่น้องแอดแทบซอก เออเอาเออเอา ฉันมักมักลำเพลินเมื่อวานนี่เขาเต้นฉันเบิ่งอยู่สามเที่ยสี่เที่ย ฉันเบิ่งอยู่ตั้งว่าโดนฉันจั่งอั่นไปอั่นเฮ็ดหัว จะไปตัดอั่นผ่ากากเพชร
เบิ่ง อ๋อ
ฉันมาเบิ่งเขาฟ้อนลำเพลิน
เออ
เขาเฮ็ดดีคัก
นี่เหรอโกกลางเหรอ ป้านี่ตอนนี้เรารถอีหยังเขาก็มาอยู่บ้านพักจนเมื่อเพราะว่าบ่ได้ออกงานเนาะ
อืม
ช่วงพัก
ช่วงพัก
บ่แม่นพักแต่คนเด้
รถก็พัก
ศิลปินก็พักแดนเซอร์ก็พัก
อืมแต่ว่าเราคือบ่พัก
อัน อืม
<laughs>
โอ้ยจักแหละก็ย้อนบ่มีเงินบ่มีคำนี่เลยก็เลยบ่ได้พัก
เออ บ่มีเงินคือเพิ่น
เออเงินยังบ่หลายก็เลยได้เฮ็ดงานตลอดเนาะเฮา
อืมเราก็โอ๊ยกลับบ้านฉันกลับแค่กี่วันไม่ถึงอาทิตย์มั้งแล้วฉันก็กลับมาทำงาน
<laughs> พยายาม 3วันแล้วก็
ฉันก็กลับมาทำงาน่ต่อ
ใช ช่วงแล้วก็ ซ้อมด้วย
อืม
ซ้อมเต้นด้วย
แล้วก็รอเข้าซ้อมนะเพราะว่า
ทำชุดทำอย่างด้วยเนาะ
เข้าซ้อมวันที่ 25 วงใหญ่เข้าซ้อมวันที่ 25
นั่นแหละประชุมอีหยังก็ประมาณนี้ฮะ
กูบักม่วงมีหน่วยบ่คือเป็นตาบ่มีหน่วยแท้ สิมาลักบักม่วงเด้อพี่น้อง
อ้าวมันมากนี่แล้วบ่
มาลักบักม่วงบอสโจแต่ว่าคือบ่มีหน่วย
เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่ง
บ่มีหน่วยเด้นี่
เดี๋ยวเรามาเบิ่งคลิปนี้
กกหลังบ้านก็บ่มีหน่วยมีแต่ดอกโอนมีหน่วยน้อยๆเท่านิ้วก้อยนี่ บ่มีบ่มี แผนการเลยสิบ่สำเร็จ บ่มีดอก มีบ่อย่าเข้าไปเลิกหลายงูเขียวเกี่ยวคอ
มันคือบ่มีจักหมากเลย
บ่มี มามานี่ อยู่อั่นหลังบ้านก็ส่ำนี้ล่ะ
ส่ำใด
ส่ำนี้ล่ะ
โอ้ย สิกินจั่งใด
มีหน่วยเดียว ฉันได้มาหน่วยเดียว อยู่หลังบ้าน เลยบ่พอกิน
ตกใจเบิด
หมาครูเอเดะนั่น ลูกสาวครูเอ
ไปพาพ่อๆแม่ๆอ้ายเอื้อยน้องเลาะไปทางนี้
ไปเบิ่งหยังทางพู้น
เลาะเบิ่งบ้านเบิ่งช่องนี่ล่ะว่าอ๋อ
บรรยากาศเนาะ
นี่ล่ะบ้านบอสโจป๊าด
บ่ายบ่าย ช่วงบ่ายบ่าย
รถเลาหลายเนาะปกติ อันนี้ก็ยังบ่ทันเข้าบ้านหมดเดะนี่เขาเจ้าไปธุระเด้
รถตู้บ่อยู่
รถตู้บ่อยู่
รถตู้บ่อยู่เพิ่นไปบ้านอุ๋งอิ๋งเด้เพิ่นไปวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งอยู่
รถนั่นรถนี่เต็ม อ๋อ
เมื่อวานนี่ไง
เออๆๆๆรู้แล้ว เห็นอยู่
ถึงฝนตก
เออ แต่ก็ม่วนคือเก่าพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องก็ได้แต่ละคนเนี่ย
เออ ฝนตกก็ไม่หวั่น
เต็มนี่ล่ะรถนี่ โอ้ เดี๋ยวปีหน้าปีฮื้อก็มีนั่นมีนี่เต็มบ้านเขา
เออเดี๋ยวเพิ่นก็เพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเนาะ
สร้างไปทีละเล็กทีละน้อย ต่อเติมไปเรื่อยเรื่อย
เนี่ยบ้านบอสโจก็มาอยู่หน้านี่ โดมซ้อมเราก็อยู่ข้างใน
พัสดุนายราเชนแก้วนอกคือบ่มาเอาจักเทื่อนี่
อันนี้คืออะไรของเขาเหรอ อันนี้สาวน้อยผีของเราอยู่นี่
บ่มีดอก เพราะของฉันพึ่งมาเอา ของฉันน่าสิประมาณจัก2-3อาทิตย์ โอ้ บ่ฮอด2-3อาทิตย์ดอก
มีของแอดไหม แอดด้วยนะ
ผ้าเช็ดตัว
โอ้ยไม่ใช่แล้วล่ะ
อันนี้เบียร์ ชูศักดิ์
ไม่มีแสดงว่าเขายังไม่เอามา
บ่มีอันนี้วินัย อันนี้ราเชนแก้วนอก อันนี้ก็ราเชน รู้ไหมราเชนคือใคร
ใช่
ปอใสไงคะ
มัน
ผักอีเลิศก็งามงาม
บ่อยู่มาละ ลูกเราบ่อยู่มาละ
บรรยากาศดีพี่น้อง
เนี่ยบ้านบอสมีอันนี้ด้วย
เออ เถียงนาน้อยคอยรัก
ตายอ้อยคอยอ้าย
เลยบ่สำเร็จพี่น้องแผนการว่าสิมาลักบักม่วง บ่มีให้ฮอดลัก บักม่วงบ่มีพอหน่วย
เออ
อากาศดีช่วงนี้ฝนตกยามมื้อแลงทุกมื้อ
เนาะนี่มืดมาแล้วนี่
อืม
ว่าเรื่องฝน
นี่ฟ้าแลฟ้ามืดมาแล้ว อากาศดีไม่ร้อนมาก วันนี้น้องๆแดนเซอร์สาวน้อยลำเพลิน show พัก เพราะว่าปรับปรุงเวที เพิ่นเลยนัดซ้อมอีกเทื่อหนึ่งคือตอน 6 โมงแลง
เดี๋ยวก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆ
แม่น อันนี้เรากำลังเพิ่นปรับเวทีใหม่
เนี่ย
เฮ็ดเวทีใหม่
โดมสาวน้อยฝนมาก็ไม่กลัวเพราะว่าอยู่ในโดม
โดมใหญ่มาก
แดด
แดดก็ไม่กลัว
ฝนก็ไม่เข้าไม่ถึง
ต่อให้แดดต่อให้ฝนก็บ่ได้ย้าน
ทางซ้อมเนาะ
ซ้อมได้ปกติ
บ่ได้สิมาซ้อมตากแดดตากฝนคือแต่ก่อน
เราได้ช่างฝีมือดีมา ผีทางผีกำลังออกเหล็กพี่น้อง ออกเหล็กต่อเติม ต่อเติมปรับปรุง หนึ่ง สอง สาม 30 10 ห้อง เวที 10 ห้อง สิว่าหมอลำขนาดกลางก็บ่แม่นดอกพี่น้อง ต้องเป็นหมอลำขนาดใหญ่ เพราะว่ากำลังเฮ็ดหัวเฮ็ดกระบะเฮ็ดชุดนี่ โอ้โห อลังการมาก อยากสิบอกเลยว่าน่าติดตามมากๆ นี่ อันนี้คือแผนกทำหัวกระบะ ทำหัวทำหยัง แม่หวาน อันนี้แม่หวานสุมิตรา
มาแบ่งได้ไง
พี่ ทางพี่กำลังเฮ็ดว่าซั่น ทากาวทาหยัง
มามามา
เฮ้ย ออกไป อย่ามาเหยียบผ้ากาว ของก็ทากาวเดี๋ยวนี้
นี่ไงโรงเรียนก็ โอ้ย บอ เดี๋ยวบ่
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ